โทษนะครับ ผมขอรบกวนเวลาคุณหน่อยได้ไหมครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
โอ้ยผมแต่งตัวขนาดนี้คุณยังดูไม่ออกเหรอครับ
มิจฉาชีพ
มีชาชงมีชาชีพอะไรกันครับ นี่ครับ นี่เป็นหมู่บ้านโครงการใหม่ที่ทางเราเพิ่งเปิดตัวเองครับ
อ๋อขายบ้านเหรอครับ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าคุณจองภายในวันนี้นะผมมีส่วนลดให้คุณเลยหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนใช่
เออผมอยากได้นะแต่ผม ไม่มีไม่มีเงินอะ
ไม่มีเงินนั้นเหรอ พูดแบบนี้ได้ไงเรา ทำไมคุณถึงได้ดูถูกตัวเองแบบนี้อ่ะ
หมายความว่าไงอะ
<laughs> ฉันคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อค่ะ นี่ค่ะนามบัตรของดิฉัน ตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นค่าในตัวเองนะคะ แต่ถ้าคุณได้คุยกับฉันแล้วอ่ะ คุณจะรู้เองค่ะ
คุณค่าอะไรอะงงไปหมดแล้วเนี่ย
คืออย่างนี้นะคะ ภายนอกของคุณเนี่ยอาจจะดูเหมือนผ้าคีริ้วห่อขี้ก็จริง แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณคือผ้าคีริ้วห่อทองค่ะ
เมื่อกี้เรื่องหอทองเหรอ
ใช่ค่ะ เออ นี่คือรูปแบบสินเชื่อกู้ยืมของทางเรานะคะ มีหลายรูปแบบเลยค่ะ มันจะทำให้คุณน่ะมีอิสรภาพทางการเงินสุดๆไปเลยค่ะ
กู้ยืมสินเชื่อสินเชื่อกู้ยืมเออแต่ผมไม่มีอะไรเลยนะ
ก็คุณมีงานทำไงคะ
มีงานทำอะไรผมไม่มีงานทำเลยวันๆผมเก็บขวดขายเนี่ย
มีสิคะ
มีอะไรผมไม่มี
นับตั้งแต่วินาทีที่คุณได้เจอฉัน คุณก็จะไม่ใช่แค่คนเก็บขวดขายอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน
เฮ้ยมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ เออว่าแต่แล้วนี่คุณเป็นใครอีกเนี่ย
ฉันเป็น ซี อี โอ บริษัทจัดหางานทั้งภายในและต่างประเทศ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศค่ะ
เออ ว่าแต่คุณจะหางานให้ผมทำได้จริงๆเหรอ
จริงสิคะ แถมยังเป็นงานที่มั่นคงสุดๆอีกด้วยนะ
แล้วมันมั่นคงขนาดไหนกันเชียว
มั่นคงขนาดที่คุณสามารถทำงานไปจนกว่าคุณจะตายได้เลยค่ะ
เออแล้วถ้าเกิดผมตายไปเนี่ยแล้วบ้านที่ผมผ่อนยังไม่หมดอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่าลูกหลานของคุณเนี่ยสามารถช่วยผ่อนต่อได้ครับ
อ๋อเออแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย <laughs> เออว่าแต่งานที่จะส่งให้ผมไปทำเนี่ยมันที่ไหนเหรอครับ
บ่อจระเข้ค่ะ
ฮะ
ให้อาหารจระเข้น่ะ
บ่อจระเข้ มึงให้กูไปให้อาหารบ่อจระเข้มึงบ้าหรือเปล่า มันที่ไหนล่ะกูยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าฉันกูไปยังไงอะ
ไปด้วยกันนี่ไง
เออก็พูดดีๆสิตะโกนทำไมเนี่ย กูเหรอเออก็นั่นแหละเจ็บคอแล้วเนี่ยตอนนี้เอาหงอยทำไมล่ะพวกมึงอะ
เออ
<laughs> เอาหงอยเลยดิทีนี้
เอ่อคนสวยครับดื่มน้ำหน่อยไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรอะค่ะ พอดีฉันมีน้ำแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อครับ เอ่อ จะรังเกียจไหมครับถ้าขอรู้จักคุณนะครับ
ทำไมคุณถึงอยากรู้จักฉันเหรอคะ
ก็เพราะว่าหน้าคุณเหมือนรักแรกผมมากเลยครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ นี่ผมก็เลิกกับเขามาตั้งหลายปีแล้วอ่ะจนถึงทุกวันนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยังลืมเขาไม่ได้ครับ
โห คุณคงจริงจังกับรักครั้งนั้นมากเลยสินะคะ อันที่จริงแล้วอะหน้าตาคุณก็เหมือนแฟนเก่าฉันเลยนะคะ
ฮะ จริงเหรอครับ งั้นก็ดีเลยสิครับเอ่อไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันชื่อพัดค่ะ แล้วคุณล่ะ
ที่แท้ก็มึงนี่เองเหรอไอ้ดอกฮะไอ้ผู้หญิงงี่เง่าที่แท้ก็มึงนี่เองเหรอ
น้อย มึงเองเหรอไอ้ผู้ชายหลายใจ มึงใส่หัวไปเลยนะ ออกไป
เอาชุดชุดมึงสิออกไปมึงสิมึงสิออกไปเลยออกไปเลยมึงมึงออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย